ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ เทศบาลตำบลทับทัน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองม่วง หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ประวัติความเป็นมา พื้นที่เดิมเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ ดอนม่วงสาธารณประโยชน์ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ไร่ หกสิบ ตารางวา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทศบาลตำบลทับทันขอใช้พื้นที่ดังกล่าวบางส่วน ในเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ แปดสิบ ตารางวา เพื่อดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เทศบาลตำบลทับทัน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ รายรับรายจ่ายประจำปี จากโครงการภายใต้แนวทางการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ เทศบาลตำบลทับทันมาจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เจ็ด รอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอง เพื่อจัดสรรพื้นที่เป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่ สาม เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ ควบคู่กับการลงมือปฏิบัติจริง ให้ประชาชนนำไปพัฒนาอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิต สี่ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในภูมิทัศน์ที่สวยงาม และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ห้า ส่งเสริมการท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์ สินค้า บริการ สร้างรายได้จากการรับนักท่องเที่ยว ในพื้นที่มีเงินหมุนเวียนและกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายในศูนย์การเรียนรู้ประกอบไปด้วย ลานธรรม การบริหารจัดการน้ำภายในศูนย์เรียนรู้ บ้านพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรกรรมทำนา พืชสมุนไพร พืชน้ำน้อย โรงเรือนเพาะชำ ประมงน้ำจืด ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยจากไส้เดือน เตาเผาถ่าน ปศุสัตว์สัตว์เศรษฐกิจ โคกระบือ แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ มุมสันทนาการจุดพักนักปั่น ซึ่งมีบริการจักรยานท่องเที่ยวและเรือถีบ ซุ้มจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน เส้นทางจักรยาน จุดพักผ่อนและถ่ายภาพ ฐานเรียนรู้บ้านดินประยุกต์ อาคารศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา ระบบเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ และรถชมวิว สามสิบ ที่นั่ง จำนวน สี่ คัน
เล่าให้ฟังก่อนว่าในในช่วงปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีโครงการอ่าเรียกว่าโครงการเดินเยี่ยมบ้าน วันหนึ่งก็เดินเยี่ยมบ้านกันมาเนี่ยมาถึงที่ตำบลหนองยาป้องก็คือที่นี่ใช่เมื่อก่อนตรงเนี้ยมีแต่ป่ามีแต่ป่าแล้วก็จะมีเป็นกองดินเหมือนภูเขาดิน
อืม
นะคะ ก็ท่านนายก ก็มองเห็นว่าเอ้ยตรงนี้ ใช้ทำประโยชน์ได้บริเวณโดยรอบที่อาจารย์เห็นนะนะคะก็คือทางโครงการชลประทานอุทัยธานีเนี่ยก็มาทำขุดอ่างเก็บน้ำแก้มลิง ตรงนี้เป็นที่ทิ้งดินก็ติดต่อขอใช้พุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำมาได้ปีห้าหก ทาง อำเภอทับทัน มีงบประมาณมาลงเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวท่านนายอำเภอก็เลย เห็นว่าอุ้ยเทศบาลทับทันทำจริง
อืม
ห้องน้ำด้านบนแล้วก็อาคารบริการ
อ่า
ข้อมูลนักท่องเที่ยวด้านบนนะคะและนั่นคือสิ่งปลูกสร้างแรกเลย เมื่อปีห้าหกคืองบของอำเภอทับทันทางอำเภอเนี่ยก็ได้
อืม อ๋อ
มอบหมายแล้วก็โอนนะคะให้กับเทศบาลทับทันเป็นผู้ดูแล อยู่ต่อมา ปีหกสิบด้วยความที่ว่า ตรงนี้ทำมาจริงๆแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านก็เลยมอบหมายให้ทางท่านนายกสรัญญาเนี่ยเขียนโครงการเข้าไปส่ง งบประมาณทั้งหมดสิบเก้าล้านบาท มีรถชมวิวสี่คันถนนที่เป็นคอนกรีตทั้งหมด สวนสวยๆรูปปั้นสัตว์ทั้งหมด นะคะน้ำตกจำลองนะคะอาคารพิพิธภัณฑ์ชาวนา อาคารบ้านดินเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็ถนนคอนกรีตเส้นใหญ่ที่ไปร่วมถนนใหญ่บริเวณโดยรอบนี้ทั้งหมดเลย
แล้วแล้วอย่างปศุสัตว์อย่างเงี้ยค่ะพวกวัวควายที่ได้มานี่คือ
สิบเก้าล้านนี้ ได้รับบริจาคมาพอเรามีวัวควายปฏิเสธไม่ได้เราต้องมีแปลงนาหญ้า
โอ้ อ่าใช่
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคือความยืดหยุ่นเมื่อก่อนเนี้ยเรามีกวาง
อ่า
นะคะมีกวางมีเนื้อทรายมีกวางดาวกวางม้ามีเนื้อทรายเนี่ยเอ๊ะตอนนี้หายไปไหน สาเหตุที่หายไปเนี่ยก็เพราะว่าโครงการ เพาะเลี้ยง สัตว์ป่าเนี่ยเพื่ออนุรักษ์เอาไว้เพื่อถ่ายทอดให้กับคนที่เข้ามาทีนี้โครงการเนี้ยเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างเทศบาลตำบลทับทันกับ กรมอุทยานสัตว์ป่า นะคะ ซึ่งหมดระยะเวลาของโครงการแล้วก็ เอ็ม โอ ยู ไปเราก็ต้องส่งสัตว์ป่าเนี่ยคืนสู่ ธรรมชาติ
หนูก็อยากจะทราบจากพี่โอว่าต่อจากต่อจากเนี้ยค่ะระยะเวลาเออช่วงปีงบประมาณต่อจากเนี้ยมีนโยบายหรือว่าแนวทางในการดำเนินงานอะไรอีก
เรากำลังพัฒนาขึ้นมา หลังจากที่น้ำท่วม
ให้กลับมันมาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่า อ่า มันเป็นพืชผักเนาะ แล้วก็เป็นต้นไม้นะคะ
ใช่ อืม
พอได้รับความเสียหายเนี่ย ต้นไม้หลายส่วนก็ตาย ตายไปเยอะ
ใช่
นะคะ แล้วก็สวนต่างๆเนี่ย ไม้ประดับไม้ดอกเราก็เสียหายไปเยอะ ตอนนี้ก็แผนของเราตอนนี้เลยค่ะว่า
อื ม บูรณะใหม่
จะต้อง
ปรับปรุง
ปรับปรุงและพัฒนาสวนต่างๆ
อ่า
อ่า ให้เขียว
อ๋อ
อ่าให้สวยงาม
โอเค ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยแผนอันดับแรกเลย
อ่า
นะคะ แล้วก็แผนอันดับสองเนี่ย พอพื้นที่ของเราฟื้นสภาพขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ ทำสวนสมุนไพร อ่า เรามีโรงเรียนผู้สูงอายุด้วย
อืม
อ่า ซึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุเราอ่ะ ก็มีการส่งเสริมอาชีพเรื่องการ หนึ่ง การปั้นพืชสมุนไพรไล่ยุง
อ๋อ
อ่า แล้วก็สอง การแปรรูปสมุนไพรตากแห้งเพื่อแช่มือแช่เท้า มีผู้สูงอายุเนี่ยมาถ่ายทอดภูมิปัญญา
อืม
อ่า
เด็กๆจะได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ได้อีกอ่ะอืม
ใช่ ใช่เราเพิ่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนาะ พอเสียงหัวเราะเด็กๆมา เนี่ยเราก็เหมือนว่าปลุกเราให้ตื่น
ใช่เด็กๆก็ตื่นเต้นด้วยแหละค่ะ
ต้องต้องขอบคุณต้องขอบคุณที่ว่าทางโรงเรียนนะคะ พาเด็กมาสร้างพลังให้เรา นะคะ มาเติม มาเติมพลังให้เราเลยล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะก็อยากจะถามพี่โอค่ะว่า ในมุมที่เป็นคนทำโครงการนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ พี่คิดว่าโครงการนี้มันให้ประโยชน์แก่ใครบ้างคะ
เอากลุ่มเด็กก่อน กลุ่มเด็กเล็กเนี่ย กลุ่มนักเรียน นะคะ เขามีพื้นที่ปลอดภัย
อื
ในการมาเข้าค่าย
ม
ในการศึกษาเรียนรู้นะคะ อ่า โรงเรียนก็มาทำฐานกิจกรรม ได้นะคะ มีต้นไม้ต้นใหญ่ นะคะ ครอบครัว อ่า มาพักผ่อน นะคะ ที่นี่ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรที่สาธิต ที่ทดลองทำให้ดูทำให้เห็น
อืม
ให้เห็นว่า หลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นอย่างไร ทำอย่างไร
อืม
แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
สำ
มีคณะศึกษาดูงาน มีนักท่องเที่ยว อันนี้เห็นได้ชัดค่ะ จากปี หกสิบ เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะคะ เราเปิดบ้านรับคณะศึกษาดูงาน ก็คือการ เปิดโอกาส เปิดช่องทางการตลาด
ค่ะ
เพราะถ้าเราอยู่กับบ้าน เราได้เงินไหม เราไม่ได้ แต่วันหนึ่งมีแขกมา เฮ้ย บ้านฉันมีฟักทอง อ่า
อืม
บ้านฉันมีพริก บ้านฉันมีส้มซ่า พอมีคณะมา เราก็จะให้เขาเข้ามาขายของที่นี่
อืม
อ่า ให้เข้ามาขายของที่นี่ และที่สำคัญกติกาของเรา ทุกคณะที่มาต้องทานอาหารว่าง หรืออาหารกลางวันที่เรา
อ่า
เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนของเรา นะคะ แต่ถามว่า อ้าว แล้วมีคณะมาประจำประจำอย่างเงี้ย ร้านอาหารที่มาทำอาหารน่ะ เจ้าเดิมหรือเปล่านะคะ เราก็มีวิธีการบริหารจัดการค่ะ เรารับลงทะเบียน
อ๋อ
อ่า เรารับลงทะเบียนค่ะ
ก็เป็นคิว ๆไป
เป็นคิวเลยรับลงทะเบียนคนทำอาหารว่างอาหารกลางวันนะคะ
อ๋อ
จัดคิวเลย
โอ้โฮ อย่างงี้ก็คือทั่วถึงแน่นอน
ทั่วถึงค่ะ
กระจายรายได้
ใช่ เว้นแต่ว่าวันนี้ถึงคิวครัวนี้แต่ครัวนี้ไม่ว่าง อ่ะเป็นครัวต่อไป
อะฮะ อืม
แต่คุณจะปฏิเสธไม่ได้ว่า อุ๊ย วันนี้คณะมา สี่สิบ คนน้อยจัง ไม่มารับ ไม่ได้
อืมมันก็แล้วแต่โอกาสเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วแต่บางคณะรับ
ใช่
สามร้อย ห้าร้อย บางคณะรับ ยี่สิบ สามสิบ นั่นคือคนสำคัญของเรา
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ครัวทุกครัวที่มาทำอาหารว่าง อาหารกลางวันจัดเลี้ยงที่นี่ ต้องผ่านการอบรม
อื
ไม่ใช่ว่า
ม
ฉันอยากทำ ฉันก็มา ไม่ใช่ค่ะ หนึ่ง ต้องผ่านการอบรมนะคะ ของพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งเทศบาลทับทันเนี่ยจัดฝึกอบรมการทำอาหารไทย อาหารโต๊ะจีน ขนมไทยและเครื่องดื่ม เพื่อรองรับตรงนี้
อืม
อันนี้คือความเชื่อมโยง
คือรสชาตินี่ได้มาตรฐานแน่นอน
ใช่ค่ะ โปรดสังเกตหุ่น <laughs> โปรดสังเกตหุ่นพี่โอนะคะ
<laughs>
เพราะว่าอะไร ถ้าเรา เรา เราก็ต้องลองทาน ถ้าเราบอก
อา
อุ๊ย รสชาติโอเค ผ่าน
แสดงว่าทุกร้านที่เป็น พาร์ตเนอร์ พี่โอ๋ก็ต้องได้ลองทานหมดแล้ว
พี่โอเนี่ยขึ้นชื่อความเรื่องมากเลยนะคะ
<chuckles>
บอกว่าถ้าผ่านพี่โอไปได้เนี่ย ผ่าน เพราะว่าการที่เราเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าดี คือเขาประทับใจ และเขาจะบอกต่อ เมื่อบอกต่อเราจะได้คนนอกพื้นที่ นำเงินนอกพื้นที่
ใช่
เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่
อื
ถูกไหมคะแต่ถ้าแขกมา
ม
โหแย่เลยอ่ะ มาที่นั่นนะ อาหารก็ไม่อร่อย เติมก็ไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็หน้างอ ครัวก็พูดไม่ได้เรื่อง
สำคัญนี่บริการด้วยใจ <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่า เพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
อืม
และสุดท้ายเลย เกิดการจ้างงาน
สำคัญที่สุดตรงนี้เลย
เพราะ ศูนย์นี้นะคะ อย่างที่บอกไปแต่แรก ศูนย์เนี้ยเทศบาลทับทัน ไม่ได้ใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวในการก่อสร้าง แต่ได้งบดำเนินงาน ซึ่งทางที่ว่าการอำเภอทับทันนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของงบดำเนินงาน เทศบาลตำบลทับทันเนี่ยเป็นเพียงผู้รับโอน รับมอบให้ดูแลนะคะ แล้วก็รับผิดชอบและดำเนินงานศูนย์นี้ต่อนะคะ
อืม
พอถามว่าเรารับโอนมาแล้วอะมีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะมากมาย มีฐานการเรียนรู้มากมาย มีนักท่องเที่ยวมา แต่ถ้าเราไม่มีคนทำงาน ถามว่าศูนย์นี้จะไปได้ไหม
อืม ไม่รอด
ไม่ได้ เราก็ต้องมีการจ้างงานเกิดขึ้นนะคะ ก็มีการจ้างงานให้กับ
อืม
ประชาชนในเขตเทศบาลได้มาเป็นผู้ดูแลในนี้ หนึ่ง ฐานปศุสัตว์ต่างๆ เนี่ยนะคะ ตัดหญ้าให้อาหาร นะ ทำความสะอาดห้องน้ำ ทำความสะอาด อาคารต่างๆนะคะ กวาด เนี่ย มีแค่ไม่กี่คน แต่ ถือว่าพี่ๆเขาขยันมากนะคะ เป็นความโชคดีของเราค่ะ ที่ว่าทีมงานของเราเนี่ย ทำงานกันเต็มกำลังจริงๆ พื้นที่ในเนี้ย
อืม
สี่สิบ ไร่
กว้างขวางมากเลยนะคะ
นะคะ สี่สิบ ไร่ค่ะ
จริงๆคิดว่าน่าจะต้องคนงานสักต้องเป็นสิบเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
แต่ไม่ถึงขนาดนั้น อืม
นะคะ เขาก็มีความใส่ใจกันแล้วเป็นคนพื้นที่ เป็นคนพื้นที่ค่ะที่สำคัญ
อืม
นะคะ ก็สะดวกต่อการเดินทางนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ อาจจะมีคนสงสัย แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง มีคณะมาจะมาขายของ เราไม่ธรรมดาค่ะ เราก็มีลงทะเบียนผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าผู้สูงอายุประชาชนชุมชนกลุ่มโอท็อป ลงทะเบียนไว้หมดเลย
อืม
และตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมา ตั้งไลน์กลุ่มเลยค่ะ
อ๋อ
ว่า อ่า วันที่นี้จะมีคณะมาจัดเลี้ยงตรงนี้ ขายของตรงนี้ และอย่างที่บอกค่ะ ถ้าผ่านโอไปได้ ก็ไม่มีปัญหา เพราะค่อนข้างจะเรื่องมากเนาะ
เลือกมาแล้วทุกร้านใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะควบคุมราคา
อืม
ไม่ใช่ว่า อุ๊ย อันเนี้ยคุณเคยขาย ยี่สิบห้า แต่วันนี้มีคณะมาคุณขาย สี่สิบ
อืมก็อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่
แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้
<chuckles>
นะคะ หรือว่า เฮ้ย ของคุณเหลือมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วคุณเอามาขาย แบบนี้ก็ไม่ได้ กติกาสำคัญค่ะ ทางการตลาด ตลาดมีเพียงหยิบมือเดียว แต่ทุกร้านสมมุตินะคะ ทุกร้านขายพุทรากวน ถามว่าเกิดการแย่งกันไหมคะ ลูกค้าแย่ง
แย่งกันแน่นอน
กติกาค่ะ ความเรื่องมากของเราคือ สินค้าหนึ่งอย่างห้ามขายเกินสามล้าน
อืม
นะคะ สินค้าหนึ่งอย่างห้ามขายเกินสามล้าน ถ้าจะขายเกินได้คือผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้น
อืม
จะสามารถขายกี่ล้านก็ได้ เพราะคือผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสินค้า อย่างเช่นเสื้อผ้า เครื่องทองเหลือง อ่า ของแปรรูป
อ่าของแปรรูป
ข้าวเกรียบนางเล็ด ข้าวแตน พวกนี้นะคะ น้ำดื่มต้องไม่เกินสามล้าน ต่อสินค้าหนึ่งอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาขายให้ได้ไม่ใช่ว่านึกอยากขายก็ยกของมา ไม่ใช่ค่ะ ต้องมาสมัครก่อน
อืมเป็นวิธีคิดที่ดีคือกระจายรายได้ได้จริงๆถ้าไทยใช้วิธีแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนแรก ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจพี่โอ๋กันหรอก ตอนแรกเขาก็ โอ้โห เรื่องมากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็อธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ ให้เห็นภาพว่า ลองคิดสิ เราเดินกันไปสิบคน มีร้านขายปลาย่างสิบร้าน
โดนดักร้านแรกกับร้านสุดท้าย <chuckles> ร้านตรงกลางไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็คือให้อธิบายให้เขาฟังแรกๆเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ แต่เขาก็จำเป็นต้องทำตาม เพราะเป็นกติกา
ใช่
พออยู่มาได้สักพักเขาเห็นแล้ว เขาเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราวางกติกาไว้ให้เนี่ย คือหนึ่ง ไม่เกิดความขัดแย้ง
ใช่ค่ะ
เป็นตลาดนัดชุมชนที่เอื้ออารีต่อกัน สินค้าขายราคาเท่ากัน คุณขายยี่สิบอยู่ อยู่คุณจะมาขายสิบห้า เพื่อตัดร้านข้างหน้าก็ไม่ได้ ยี่สิบต้องยี่สิบตลอด
อืม
ต้องคุยกัน
อันนี้รักษาคุณภาพทุกขั้นตอนจริง
คือ คือแบบใส่รายละเอียดเยอะมาก เพราะอะไรเรานึกถึงตัวเราค่ะ
ๆใช่
นะคะ นึกถึงตัวเรา ถ้าไปเที่ยวที่ไหน อ้าว แม่ค้าตะโกนโหวกเหวก เรียกลูกค้าแย่งกัน อยากซื้อไหม ไม่ซื้อดีกว่า
ไม่ <chuckles>
เดินออก อุ๊ยไปร้านตรงนู้นเมื่อกี้เนี้ย
ใช่
มะพร้าวแก้วเขาขายยี่สิบ ร้านนี้ยี่สิบห้า ไปกระซิบ เฮ้ย อย่าไปซื้อร้านนี้ ไปซื้อนู้นดีกว่า ยี่สิบ ถูกไหมคะ
ใช่
อ่า เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
อืม
ก็คืออธิบายให้เขาเข้าใจนะคะ ก็สถิติทุกครั้งที่มีคณะมาดูงานหรือนักท่องเที่ยวเนี่ย เราจะมีน้องเจ้าหน้าที่รับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ เขาจดสถิติ ณ ปี หกสิบ จนถึงวันเนี้ย รายได้นะคะ รายได้ที่เข้าในพื้นที่เทศบาลตำบลทับทัน ให้กับประชาชนที่เข้ามาขายของแล้วก็อาหารว่างอาหารกลางวันเนี่ย เจ็ดล้านกว่าบาท
อืมอีกหน่อยก็จะคืนทุนสถานที่แล้วนะคะ
เจ็ดล้านกว่าบาท
จริง
แต่เราเนี่ยเทศบาลเนี่ยก็คือไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นเลย
ๆอ่า
นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่พ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่ประชาชน
ใช่ก็คือลงชุมชนหมดเลย
ใช่เพียงแต่ว่าเราจดเอาไว้ว่าวันเนี้ย อ้าว ป้าทุลี อ่า ป้า ป้าสมหวัง วันนี้ขายผ้าเท่าไหร่ บอกขายได้ สามพัน อ่ะโจทย์ อ่า ป้าแตะขายน้ำพริกได้เท่าไหร่
อืม
ขายได้ สองพัน อ่ะโจทย์ อ้าว ป้าจุกขายเมี่ยงได้เท่าไหร่ ขายได้ห้าร้อย อ่ะโจทย์แบบนี้
อืม
นะคะ ถามว่าในเจ็ดล้านกว่าบาทเนี่ย มันก็มีต้นทุนของเขาด้วย แต่ไอ้ต้นทุนน่ะ เราก็ไม่ไปล้วงลึกขนาดนั้น เราก็จดเฉพาะแค่ว่ารายได้ที่
อ่า ยอดขายเนาะ
เข้ามาในพื้นที่เราณวันนี้เท่าไหร่
อื
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ม
แล้วเรามีความเชื่อมโยง เชื่อมโยงตรงไหน หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้นี้นะคะ จะเชื่อมโยงกับโรงเรียนผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุเปิดทุกวันพฤหัส วันไหนมีคณะดูงานมาดูโรงเรียนผู้สูงอายุ นี่ก็จะขายโปรแกรมเลย
อื
จะเขียนโปรแกรมให้คณะเลยว่า
ม
อ่า ดูโรงเรียนผู้สูงอายุเสร็จแล้วเนี่ย มีเวลาไหม ถ้ามีเวลาจะพามาเที่ยวที่นี่
อืมโปรแกรมต่อเนื่อง
อ่า ต่อเนื่องค่ะต่อเนื่อง
<chuckles>
แล้วก็อุ้มไปส่งถึงโรงแรมเลย
โอ้โห
ค่ะแต่ถ้าคณะบอกว่าไม่มีเวลา โอเค ก็จบที่สุ-ที่โรงเรียนผู้สูงอายุ จะเป็นแพ็ค แพ็กเกจเสริมให้นะคะ แล้วถ้าบอกว่ามีเวลา ตอนเช้าดูโรงเรียนผู้สูงอายุ ตอนบ่ายมาที่นี่ ก่อนไปวัดท่าซุง เราก็พาไปทำบุญหลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่
อืม
ไปสร้างองค์พระด้วยกัน เป็นโปรแกรมเลยนะ แล้วก็อุ้มไปส่งวัดท่าซุงเลยนะคะ จะมีรถนำ โจทย์ของเราคือ ทำอย่างไรให้แขกที่มารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ
อืม
นี่คือโจทย์ของเรา
ดูแลอย่างดี
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อ่าก่อนก่อนที่จะจากไปก็ก่อนที่จะจากกันไปก็ขอให้พี่โอนะคะฝากฝากอะไรถึง ถึงเด็กๆหรือว่าชุมชนหรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะมาเที่ยวศูนย์เหมือนเชิญชวนนะคะ
ต้องอันดับแรกเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติเนาะ ให้เกียรติกับ อ่า งานของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ ขอเชิญชวนน้องว่า อ่า โรงเรียนต่างๆนะคะ โรงเรียนต่างๆเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมที่จะพาเด็กไปทัศนศึกษาที่ไหนก็ขอฝากนะคะ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่เทศบาลตำบลทับทันเนี่ย นะคะ ในการต้อนรับ นะคะ น้องๆนักเรียนเนาะ หนูๆน้องๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียนหรือโรงเรียนนะคะ ก็ อ่า ครอบครัวนักท่องเที่ยวหน่วยงานต่างๆ องค์กรต่างๆ คณะศึกษาดูงานนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มาจังหวัดอุทัยธานี หรือว่าผ่านมาแถวแถว นครสวรรค์นะคะ ก็เลยเข้ามาค่ะ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่เทศบาลตำบลทับทันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เรามีความเชื่อมโยงเนาะ ด้านการท่องเที่ยวค่ะ ตรงนี้อยู่ไม่ห่างจากวัดท่าซุงนะคะ อยู่ห่างกันยี่สิบกว่าโลนะคะ แล้วก็ท่านมาที่นี่ค่ะ บรรยากาศ แดดร่มลมตกนะคะ แล้วก็ มีน้ำตกจำลองนะคะ มีเสียงนกร้องนะคะ มาใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์นะ ที่ทับทันของเราค่ะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ